สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วัน คลิปนี้ดวงประจำวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม 2568 ค่ะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขคุณนำไปปรับใช้กันได้ และยังมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ แต่ก็ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่ค่ะ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไพ่ดีทำให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะไพ่ออกมาเป็นลบไม่ต้องกลัวนะคะ เราสามารถจะผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะ ด้วยการวางแผนสำรองเอาไว้ตั้งรับนะคะ คนเกิด อย่าเพิ่ง <laughs> สีมงคลนะเกือบลืม วันเสาร์นี้นะคะ ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักค่ะ ใช้สีชมพูยกเว้นคนเกิดวันพุธ เสริมดวงเรื่องการงานใช้ดำกับน้ำตาลค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์ การเงินโชคลาภนะคะ ฟ้ากับน้ำเงินยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้พยายามหลีกเลี่ยงสีเขียวนะคะ มา คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ 81 46 เลข 7 การงานคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้อาจจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของกระแสสังคม ความทันสมัยเทคโนโลยีนะคะ เราไม่สามารถที่จะคิดแบบเดิมทำแบบเดิม หรือยึดมั่นอยู่กับอะไรที่มันเป็นแบบดั้งเดิมอะค่ะนะคิดใหม่ <coughs> ขออภัยค่ะ คิดใหม่ทำใหม่แล้วก็ตามกระแสโลกให้ทันนะ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของออนไลน์เรื่องของเทคโนโลยีพวกนี้นะคะ จะช่วยทำให้การงานของคุณโตไปได้อีกนะ เรื่องของการเงินอาจจะมีปัญหาเป็นกับตัวบุคคลนะคะ ใช้จ่ายปกติมีอยู่แล้วนะคะไม่ห่วงนะแต่ว่าอาจจะมีประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องของการลงทุนนะไม่ว่าจะเป็นการหาเงินหรือแม้กระทั่งการใช้เงินนะคะ คุณอาจจะมี ได้เขาเรียกว่าความขัดแย้งความเห็นไม่ตรงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับการเจรจาหรือกับเรื่องส่วนตัวนะคะ ประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองก็ ประนีประนอมหน่อยก็แล้วกันนะคะ มันก็จะทำให้ราบรื่นมากขึ้นเนาะ ความรักค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะเจอ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่อาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แต่ว่ามันมีความไม่เท่าเทียม มีความไม่คู่ควร มีความแตกต่างที่อาจจะสุดขั้วพอสมควรนะคะ ใดๆก็ดูไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกัน บางทีก็หน้าที่การงานแตกต่างกัน การใช้ชีวิตแตกต่างกัน ฐานะแตกต่างนะคะ เหล่านี้ก็ต้องดูกันในอนาคต แต่ว่ามีโอกาสเจอนะคะ คนที่มีแฟนมีคู่ก็ต้องคอย support ซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าประเด็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ใดๆก็ตามแต่คอยอยู่ข้างๆกันนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงนะ อาจจะมีปวดหลังบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าปวดแขนนะคะ อยู่ที่กิจกรรมเนาะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะวันนี้ก็ต้องยึดหลักนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะนะใดๆก็ควรจะ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่างถูกต้องชอบธรรมนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ งานค้างค้างงานสะสมนะคะ ผลของการกระทำมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องยึดหลักทำในสิ่งที่มันถูกต้องไว้ก่อนนะคะ มันเลี่ยงความรับผิดชอบไม่พ้นนะคะ แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่มันถูกต้องทุกอย่างมันก็โอเคนะคะ ไม่สร้างปัญหาให้เราภายหลังนะ คนเกิดวันจันทร์ เลข8 20 52การงานคนเกิดวันจันทร์นะคะวันนี้ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจทำงานเป็นทีมดีนะคะนางานเดี่ยวอาจจะดูหงอยๆหน่อยนะคะแต่ว่าคุณก็สามารถที่จะมีความสุขได้ในการทำงานร่วมกับคนรอบข้างนะคะความเป็นผู้นำนะคะความเป็นคนที่เขาเรียกว่า ความใจดีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรก็ตามแต่ทีมเวิร์กเป็นสิ่งสำคัญสำหรับวันนี้นะคะแล้วทุกอย่างมันดีด้วย อาจจะไม่เด่นมากนะคะในเรื่องของความสำเร็จแต่เด่นในเรื่องของความมีความสุขและสบายใจในการทำงานและก็การมีทีมที่เข้ากันได้ดี เรื่องของการเงินนะคะอาจจะต้องพยายามที่จะหา คู่ค้าใหม่ลูกค้าใหม่นะคะนะติดต่อกับเขาเรียกว่าคู่ค้าใหม่ๆพวกนี้หรือการประสานในเรื่องของการเงินนะคะก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าลองมองหาถ้าเราเพิ่มการตลาด ขยายกลุ่มฐานลูกค้าหรือผู้ติดต่อผู้ประสานใหม่อะไรพวกนี้มีโอกาสที่จะนะได้เงินมากกว่าปกติและทำให้รายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะการใช้จ่ายปกติไม่มีปัญหาค่ะ นะในการขอความช่วยเหลืออาจจะต้องลองมองหาความช่วยเหลือจากคนใหม่ๆบ้างนะคะ เรื่องของความรักนะคะต้องเลือกค่ะวันนี้นะคะคนโสดก็ต้องเลือกแหละว่าอยากจะมีแฟนหรืออยากจะหาเงินก่อนนะคะมันเป็นเรื่องที่ต้องเลือกแล้วก็ต้องเลือกได้อย่างเดียวนะคะส่วนความรักคนที่มีแฟนมีคู่ต้องเลือกเช่นเดียวกันนะคะนะจะช่วยกันทำมาหากินหาเงินหาทองให้มันร่ำรวยก่อนนะคะมีเงินเยอะๆแล้วก็เวลาที่อยู่ด้วยกันเวลามาดูแลกันก็เอาไว้ทีหลังกันแล้วกันประมาณนี้ต้องเลือกนะคะ ได้อย่างเสียอย่างเนาะเรื่องของสุขภาพถือว่าแข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนนะคะสถานการณ์มันอาจจะไปของมันได้เรื่อยๆนะคะเราไม่ต้องไปรีบเร่งสถานการณ์ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะนะปัญหาอะไรเข้ามาจัดการได้จัดการไปแก้ไขไม่ได้ก็รอนะคะรออย่างเดียวเลยเวลานะคะจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างจะช่วยทำให้คุณคลี่คลายปัญหามันจะคลี่คลายได้ด้วยระยะเวลานะคะต้องให้เวลาเนาะ คนเกิดวันอังคารค่ะ82 86 84การงานคนเกิดวันอังคารค่ะวันนี้งานราษฎร์งานหลวงนะคะงานส่วนตัวงานส่วนรวมนะคะงานที่จำเป็นต้องทำกับงานที่เป็นกิจกรรมส่วนตัวนะคะประเด็นเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้อาจจะส่งผลกระทบกับงานเราได้นะเพียงแต่ว่าผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้กระทบในทางลบ เพียงแต่ว่าเราเองเราต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีอะค่ะนะเรื่องส่วนตัวก็ต้องจัดการงานก็อย่าให้เสียนะคะเรื่องของการเงินรายจ่ายเยอะไปนิดนึงนะคะนะรายจ่ายประจำรายจ่ายที่เรารู้อยู่แล้วว่าต้องจ่ายมันไม่ใช่เรื่องใหม่มันไม่ใช่รายจ่ายใหม่ๆนะคะหรือบางทีอาจจะบ่งบอกว่าวันนี้รายรับอาจจะไม่ได้ตามเป้านะคะแต่ว่ารายจ่ายเนี่ย ตรงตามแผนการที่วางเอาไว้ก็อาจจะทำให้เราไม่สบายใจบ้างแต่ว่าก็ว่ากันไปตามสถานการณ์นะคะวางแผนให้ดีก็พอนะส่วนเรื่องความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะนะก็อยู่กันแบบโสดๆนี่แหละนะเหงาก็ต้องทนเหงานะคะนะมันไม่ได้ดั่งใจเรานะคะไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับความรักมันจะผิดหวังเสียใจหรือว่า ไม่เป็นไปตามที่หวังมากกว่านะคะนะส่วนคนที่มีแฟนมีคู่นะคะความรักวันนี้ก็เหนื่อยนะคะด้วยสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นจากตัวเราจากแฟนหรือจากสถานการณ์รอบด้านคือมันไม่เอื้อนะคะวันนี้ต้องอดทนนะคะนะเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะสร้างปัญหาให้ทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นหรือว่ามันมีปัญหาที่ทำได้แค่ประคับประคองไปประมาณนี้เนาะ เรื่องของสุขภาพวันนี้ดวงสุขภาพไม่ดีนะคะมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะไพ่ทั้ง3ใบที่เปิดออกมาเนี่ยนะบ่งบอกถึงสุขภาพที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีเนาะ มาดูคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะนะวันนี้ต้องเข้มแข็งนะคะดึงเอาความมั่นอกมั่นใจของตัวเองกลับคืนมาวันนี้คุณอาจจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าขาดความมั่นใจจากที่เคยเชื่อมั่นในตัวเองจากที่เคยเป็นคนที่นะเรียกว่าอีโก้จัดเลยนะวันนี้รู้สึกว่าสูญเสียความมั่นใจไม่กล้านะคะความกล้าหาญน้อยความ เอาจริงเอาจังน้อยนะแล้วก็ความเข้มแข็งนี่ลดลงความเป็นผู้นำนี่หายไปเลยนะคะดังนั้นเราต้องดึงมันกลับมานะคะกล้าคิดกล้าทำแล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้มากนะคะเชื่อมั่นในตัวเองหน่อยเนาะ คนเกิดวันพุธ 49 17 24 การงานคนเกิดวันพุธค่ะวันนี้นะคะถือว่าดวงการงานดีนะคะมีโอกาสได้รับงานใหม่นะงานใหม่โปรเจกต์ใหม่โอกาสใหม่ๆซึ่งจะส่งผลกระทบนะคะเมื่องานสำเร็จจะได้เงินก้อนเลยนะคะเป็นไพ่เงินที่ดีมากๆนะคะแล้วเงินก้อนใหญ่ด้วยนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรในวันนี้ให้ยึดประเด็นว่าทำแล้วได้เงินเยอะจงเลือกสิ่งนั้นแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสดีๆให้หลุดมือไปนะคะดวงมันดีดวงดีแล้วนะคะงานเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะคะนะเรียกว่าได้เงินได้ทองสมใจเลยนะส่วนเรื่องของการเงินเองวันนี้อาจจะดูยังธรรมดาไปหน่อยนะคะเรียกว่าอาจจะต้องการคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาเงินการลงทุนอะไรต่างๆนะคะต้องการคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะแต่ว่าโชคดีว่ามีคนช่วยอยู่นะคะนะเรียกว่าตามสมควรนะคะต้องอาจจะมีรายจ่ายเรื่องของสุขภาพบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้น่าห่วงนะคะ ความรักค่ะคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะไม่โสดนะคะมีโอกาสที่จะมีคนคุยนะเจอคนที่เรียกว่า เป็นกัลยาณมิตรนะคะเรียกว่ามีโอกาสนะคะวันนี้นะผู้ชายวันพุธมีโอกาสเจอผู้หญิงที่เก่งมากๆเก่งแล้วจะดูแลคุณได้นะคะนะส่วนผู้หญิงวันพุธมีโอกาสเจอผู้ชายที่อาจจะอายุน้อยกว่าหรือว่า ศักยภาพคือบางทีอาจจะดูไม่เทียบเท่าคุณนะคะนะแต่ว่าคุณต้องแสดงความเป็นผู้นำเยอะด้วยนะแต่ใดๆก็ตามแต่โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มีนะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะผู้หญิงนำดีที่สุดนะคะให้ผู้หญิงนำผู้หญิงออกหน้าฝ่ายหญิงในความสัมพันธ์นั่นแหละนะคะ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันหมดปัญหาไปนะคะถ้าเป็นผู้ชายในความสัมพันธ์คือคุณยอมแฟนคุณอย่างเดียวแล้วปัญหาทุกอย่างจะหมดไป เรื่องของสุขภาพถือว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงนะคะอาจจะมีเจ็บป่วยเล็กน้อยนะคะก็ไปพบแพทย์ก็รักษาตามอาการนะคะคือถ้าเจ็บป่วยต้องพบแพทย์นะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะนะวันนี้อาจจะต้องใช้เหตุผลให้มากกว่าความรู้สึกนะคะมันมีแนวโน้มว่าเราเองเราให้ความสำคัญกับความรู้สึกนะแล้วก็ตามใจตัวเองนะคะบางทีอาจจะอ่อนไหวกับสถานการณ์รอบด้านไปนิดนึง อ่อนไหวแบบ ใช้คำว่า อาจจะมีเอาแต่ใจตัวเองนะคะขี้น้อยใจใครทำอะไรเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าแบบน้อยเนื้อต่ำใจอะไรแบบเนี้ยต้องระวังความที่ว่าเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ไม่มีเหตุผลเอาอารมณ์เป็นใหญ่ประมาณนี้ต้องระวังด้วยนะคะมันอาจจะทำให้เราเรียกว่าอารมณ์มันกระเพื่อมมากไปนิดนึงนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ60เลข2 5 4การงานนะคะการงานวันนี้ถือว่า2หัวดีกว่าหัวเดียวนะคะการมีคนช่วยคิดช่วยทำช่วยแบ่งเบาภาระจะส่งผลดีกับงานมากกว่าการทำคนเดียวอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ได้ตามเป้านะคะถ้าคิดเองคนเดียวทำคนเดียวต้องมีคู่หูคอยช่วยนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยดีนะคะเรียกว่า โดดเด่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหาทางออกหาทางแก้นะคะคุณอาจจะเจอปัญหาเฉพาะหน้าเจอสถานการณ์ที่ มันดูเหมือนกับไม่คล่องตัวมากหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะแก้ไขได้ภายในวันนี้แหละนะคะมันมีทางออกทางแก้ในทุกสถานการณ์เรื่องการเงิน ไม่โดดเด่นมากแต่ว่าเอาตัวรอดได้นะคะเรื่องของความรักนะคะคนโสดยังคงต้องรอคนที่ใช่คนที่คู่ควรคนที่เข้ากันได้ดีแล้วตัวคุณเอง คุณมีเขาเรียกว่า มีเป้าหมายว่าต้องการคนแบบไหนอย่างไรแล้วพวกนี้ต้องรอคนคนนั้นก่อนนะคะหรือว่าถ้ามีคนที่คุยกันอยู่อะไรพวกนี้ก็ต้องใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจว่าจะคุยต่อหรือจะหยุดคุยพวกนี้ใช้ความรู้สึกนะไม่ได้นะคะในวันนี้คนที่มีแฟนมีคู่ก็อย่าใช้ความรู้สึกเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ต้องมีเหตุมีผลในการพูดคุยนะคะมีความสัมพันธ์มันต้องมีสมดุลนะคะเวลางานเวลาอยู่ด้วยกันหรืออะไรพวกนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องลงตัวนะคะเรื่องของความสัมพันธ์เนาะแต่ใดๆก็ตามแต่ถือว่าเป็นอะไรที่ประคับประคองได้นะไม่มีอะไรที่มันออกนอกลู่นอกทางไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องของสุขภาพถือว่าแข็งแรงนะ <coughs> ถือว่าแข็งแรงค่ะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้อาจจะอย่างที่บอกนะคะว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะการที่มีคนคอยช่วยเหลือมีคนรักมีคนเอ็นดูมีคนคอยอยู่ข้างๆคอยให้กำลังใจพวกนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตวันนี้ได้อย่างมีความสุขและสบายใจนะคะ คนเกิดวันศุกร์ 25 เลข4 6 6การงานนะคะการงานวันนี้ดีนะคะมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆหรือว่าโปรเจกต์ดีๆโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะที่จะ ส่งผลกระทบกับความสำเร็จของคุณนะคะทำให้พออกพอใจมีความสุขเลยนะคะรวมถึงบางทีอาจจะมีการลงทุนใหม่ๆนะลงทุนเพื่อที่จะ สร้างผลประโยชน์ที่ดีในอนาคตนะคะใดๆก็ตามแต่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หรือโอกาสอะไรเข้ามาก็รับเอาไว้นะคะเป็นโอกาสดีๆแล้วนะคะที่จะส่งผลกระทบกับ ความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณนะคะเรียกว่าคุ้มค่าขอใช้คำว่าคุ้มค่ากันละกันนะคะในเรื่องของการเงินค่ะการเงินนะถือว่ามีใช้จ่ายตามสมควรตามฐานะนะคะอาจจะมีความกังวลใจเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับภาระในอนาคตนะคะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าในอนาคตไม่รู้ว่านะรายได้มันจะยังเท่านี้ไหมรายจ่ายนะมันจะเพียงพอกับค่าใช้จ่ายในปีหน้านู่นนี่นั่นหรือเปล่านะคะหรือบางทีภาระที่มีเกี่ยวกับบริวารพวกนี้อาจจะทำให้คุณกังวลใจบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ต้องไปกังวลล่วงหน้านะคะวันนี้นะมีอะไรใช้ก็ใช้ไปนะคะไม่ต้องไปกังวลล่วงหน้ามันจะอาจจะทำให้เราเรียกว่าเสียสุขภาพจิตแล้วก็ความสุขมันจะน้อยลงนะคะ ความรักค่ะคนโสดมีความสุขกับความโสดนะคะใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยชอบเลยนะคะยังไม่ได้ต้องการใครมาแบบว่ามาอยู่ข้างๆไม่คุณไม่ต้องการ คุณเรียกว่าคุณกินข้าวคนเดียวได้ไปเที่ยวคนเดียวได้ใช้ชีวิตคนเดียวได้นะคะหรือบางทีถ้ารักใครชอบใครอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังรักอิสระของเขาอยู่นะอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าจะต้องแบบว่าเขาจะรับเราเป็นแฟนหรือจะอะไรแบบเนี้ยนะคะส่วนคนที่มีแฟนมีคู่ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตแหละนะคะเรียกว่ามีระยะห่างหรือว่าใครชอบกิจกรรมไหนก็ไปทำนะคะไม่ต้องตัวติดกันค่ะวันนี้รับรองว่านะต่างคนต่างมีความสุขในแบบของตัวเองนะคะ เรื่องของสุขภาพก็อยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงนะคะผู้หญิงวันศุกร์นะคะอาจจะต้องระมัดระวังนะคะก็โรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับความเป็นผู้หญิงของเรามีกับมดลูกอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าใดๆก็ตามแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องดีนะ มันไม่น่าจะเป็นอะไรที่แย่นะคะพอได้อยู่เพียงแต่มันอาจจะเป็นจุดอ่อนเล็กๆทำให้เราไม่สบายใจนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะนะมีความสุขกับปัจจุบันนะคะอย่าไปกังวลเรื่องของอนาคตนะคะหรือว่าบางทีเราไม่ต้องไปคาดหวังว่าอนาคตมันควรจะดีกว่านี้นะไม่นู่นนี่นั่นนะคะอย่าเพิ่งไปเขาเรียกว่าความทะเยอทะยานความโลภอะไรของเราเนี่ยที่เราที่จะต้องการให้อนาคตมันดีกว่านี้เนี่ยอาจจะต้องวางไว้ก่อนแล้วก็พยายามมีความสุขกับปัจจุบันปัจจุบันมันโอเคแล้วในทุกเรื่องสำหรับวันนี้นะคะมันไม่มีอะไรแย่เลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณสามารถจะมีความสุขได้อย่างเต็มอิ่มนะคะ คนเกิดวันเสาร์ 73 15 ค่ะ 76 การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะ ยังคงแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้คนเดียวนะคะนะเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องแบกรับ อันนั้นก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องจัดการนะคะ ถ้าเป็นไปได้อยากจะเหนื่อยน้อยลง เพราะว่าจริงๆ วันนี้มันเป็นวันเสาร์นะคะ ไม่ควรจะเหนื่อยมากขนาดนี้ ไม่ควรจะมีอะไรที่ต้องทำเยอะขนาดนี้นะคะ ลองแบ่งงานแบ่งให้หาคนมาแบ่งเบาภาระ หรือว่าถ้าไม่มีคนแบ่งเบาภาระคุณได้นะคะ คุณก็จัดลำดับความสำคัญอันไหนงานเร่งอันไหนงานที่วางไว้ก่อนได้พวกนี้นะคะ มันจะทำให้เราเหนื่อยน้อยลง แล้วไม่ต้องไปนะแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในวันเดียวนะคะ เรื่องของการเงินนะคะมีใช้จ่ายตามสมควรสบายๆนะคะ วันนี้อาจจะมีประเด็นนะคะที่ ต้องขอความช่วยเหลือหรือขอคำแนะนำนะคะจาก connection เก่าๆนะคะหรือไปติดต่อกับเขาเรียกว่าลูกค้าเก่านะคะ คู่ค้าเก่าหรือประสานงานเรื่องเงินเงินทองทองนะคะกับ คนที่เราเคยรู้จักประมาณนี้นะคะ มาช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะ แต่ว่าใดๆก็ตามแต่มันเป็นสถานการณ์แค่ชั่วคราวอะค่ะ เดี๋ยวผ่านวันนี้ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ทุกอย่างก็โอเคนะคะ ไม่ได้สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้มากนักนะคะ คือเหมือนกับว่าถ้าเราต้องการความช่วยเหลือจากใครก็มีคนช่วย โดยที่คนช่วยมักจะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่าหรือคนเคยรู้จักนะคะ เรื่องของความรักค่ะ ไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ คนโสดก็ยังคงใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุข คุณเองคุณมุ่งไปที่ความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานมากกว่านะคะ คือบางทีขอแค่เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มันไม่มีปัญหาอะไรพวกนี้คุณเองคุณมีความสุขแล้วนะคะ เราไม่ต้องการอะไรมากนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือบางทีอาจจะเจอคนที่ตรงสเปคก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องดูกันในระยะยาวนะคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ประเด็นเรื่องงานเรื่องความสำเร็จก็ยังเป็นประเด็นหลัก ที่สำคัญนะคะ เรียกว่าต่างฝ่ายอาจจะต่างโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตมากกว่านะคะ มากกว่าที่จะมาโฟกัสว่าต้องมีเวลากินข้าวด้วยกันต้องมีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถามว่าถ้าแล้วยังรักกันดีอยู่ไหมยังรักกันดีอยู่แน่นอนนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ วันนี้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรไม่มีนะเรื่องของสุขภาพนะคะ ปวดหลังปวดเข่านะคะ จากกิจกรรมนะคะ เป็นจุดอ่อน คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ก็ ระวังความใจดีของเรานะคะความใจดีความเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นไปทั่ว โดยที่บางทีลืมดูแลหัวใจตัวเองลืมให้กำลังใจตัวเอง ลืมดูความต้องการตัวเอง โดยที่บางทีเราใจดีเราไปเห็นใจโอ้คนนั้นอ่ะสงสารเขาจังเลยนู่นนี่นั่นนะก็คอยช่วยเหลือเขาคอยให้กำลังใจคนอื่น แต่ว่าลืมว่าเราเองเราก็ต้องดูแลหัวใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ ก็ระวังความใจดีที่มากเกินไปของเราเนาะ ดวงประจำวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม 2568 ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ